เมื่อเช้า แสดงอัสสาทะอาทีนวะ นิสรณะ ชุดที่หนึ่ง เนี่ยนะแล้วก็ชุดที่สองก็พูดถึงอัสสาทะ อาทีนวะเนี่ยนะ นี่มาขึ้นนิสรณะต่อเลยนะ หน้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ยนะคาถาสุดท้าย ต่อเลยว่า นิสรณะเลยนะ เพราะฉะนั้นบุคคลเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ พึงหลีกเว้นกามทั้งหลาย เมื่อละกามเหล่านั้นแล้วพึงข้ามโอคะทั้งสี่ได้เหมือนบุคคลวิทน้ำออกจากเรือที่หนักด้วยน้ำเนี่ยแล้วไปถึงฝั่งโดยไม่ยากฉะนั้น อันนี้เป็นคาถาที่เป็นนิสรณะ ลักษณะของนิสรณะเนี่ยนะคืออริยมรรคกับนิพพาน ถามว่าเอาอะไรเป็นเครื่องสังเกตรู้ได้ว่าตรงนั้นเป็นมรรคเป็นนิพพาน สังเกตถ้ามีคำว่ากุศลธรรมอยู่ เช่นยกโสภณธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะ ตรงนี้ยกสติขึ้นมาสตินี้เป็นอะไร เป็นมรรคถ้าบอกว่าบุคคลเป็นผู้มีสติทุกเมื่อเนี่ยอันนี้สตินี้อมความทั้งสติที่เป็นโลกิยะและโลกุตระเนี่ยนะอันนี้ประกาศถึงนิสรณะอย่างหนึ่ง แล้วก็คำว่าหลีกเว้นเนี่ยหลีกเว้นเนี่ยเว้นด้วยตทังคปหาสมุจเฉทประหารกับนิสรณะประหาร แบบสูงสุดเลยนะเพราะนิพพานเนี่ยเออขอไปมรรคต้องมีนิพพานเป็นอารมณ์จึงจะปหานะได้อย่างแท้จริง ถ้ายังไม่มีนิสรณะประหารก็ไม่สามารถที่จะละได้เด็ดขาด นั้นคำว่าบุคคลผู้มีสติทุกเมื่อเนี่ยนะคำว่าทุกเมื่อนี้หมายถึงยังไงแปลว่ามีสติตลอดกาลทั้งปวงมีสติเนืองนิดมีสติเป็นประจำ มีสติเป็นลำดับเนี่ยนะ มีสติไม่ขาดระยะทำทุกอย่างด้วยสติ ทำสติไม่ขาดสายสืบเนื่องทีนี้สตินี้ต้องบำเพ็ญแค่ไหนบอกว่าบำเพ็ญตั้งแต่ ก่อนอาหารหลังอาหารบำเพ็ญทั้งปฐมยามมัชฌิมยามปัจฉิมยามบำเพ็ญในปฐมวัยปัจฉิมวัยมัชฌิมวัยเนี่ยทุก ตลอดระยะเวลาของชีวิตเนี่ยบำเพ็ญกิจด้วย สติ ถ้าเราอยู่ๆอย่างนี้เราก็มาคิดโดยวิสัยของเราเองว่าเอ๊ะเราจะทำได้ยังไงตลอดเวลาขนาดนั้น ก็คือบำเพ็ญสติที่มีศีลก่อนใช่ไหมวันนี้ต้องไม่ขาด ทำได้ไหมอย่างไง สติที่เป็นศีลเนี่ยคิดนะอ้าวตั้งแต่เนี้ยตั้งแต่เช้าไปเนี่ยนะ จะมนสิการถึงศีลอันนะเช้าเย็นก็ยังดีก่อนใช่ไหมอันนี้หยาบหน่อย ถ้าไปดีกว่านั้นอีกทุกๆชั่วโมงเลยนะเอ๊ะนี่เราขาดศีลข้อไหนบ้างไหมทุกชั่วโมงเนี่ยอันนี้ก็สติแบบศีลนะ ก็บำเพ็ญศีลกุศลเนี่ยให้เริ่มต่อเนื่องขึ้นต่อเนื่องขึ้นต่อเนื่องขึ้น ทีนี้ถ้าเราจะบำเพ็ญเมตตาต่อไปนะสมมติถ้าบำเพ็ญสติเกี่ยวกับเรื่องเมตตาเนี่ย เราจะบำเพ็ญเมตตาตลอดเลยนะเกี่ยวข้องกับคนนี้คิดให้เขามีความสุขก่อน นะนึกถึงใครคิดให้เขามีความสุขก่อนอันนั้นก็เป็น สติที่เป็นไปกับ เมตตา แล้วก็ ถ้าเราทำปริญญาเอาไว้มากนะในทุกอารมณ์เนี่ยที่เราไปเกี่ยวข้องเราจะทำปริญญาได้หมดเลย แต่บางอย่างก็ต้องทำไว้ก่อนบางอย่างก็ทำการบ้านบ้าง นะทำการบ้านคือทั้งในตอนก่อนที่จะไปเกี่ยวข้องอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเกี่ยวข้องเสร็จแล้วกลับมาทำปริญญาอีกรอบหนึ่ง นะสมมติถ้าอย่างอย่างตัวอย่างสมมติเรามาเข้าร่วมศึกษาพระธรรมกันในช่วงกลางวันเนี่ยนะ จริงๆแล้วถ้าโดยคำสอนเนี่ยการมาประชุมกันทั้งหมดเนี่ยคืออะไร ก็คือขันธ์สมมติว่าขันธ์สี่สิบขันธ์มาประชุม กันอย่างนั้นเถอะ ขันธ์สี่สิบถ้าสี่สิบคนก็คือสี่สิบขันธ์ สี่สิบ สี่สิบกลุ่มขันธ์เนี่ยนะ ถ้าคูณห้าเข้าไปอีกก็สี่ห้ายี่สิบสองร้อยขันธ์มาประชุมกัน เนี่ยนะทั้งหมดคือขันธ์ทั้งนั้นแหละที่มาประชุมกันแล้วขันธ์เหล่านั้นนั้นก็เกิดจากปัจจัยทีนี้ขันธ์ทั้งหลายเนี่ยก็ว่าเป็นทวารขันธ์ห้าทวารตา ขันธ์ห้าทวารหูขันธ์ห้าทวารจมูกขันธ์ห้าทวารลิ้นขันธ์ห้าทวารกายขันธ์ห้าทวารใจขันธ์เหล่านี้ประชุมอ่านะไอการมาประชุมอย่างนี้ก็มีขันธ์ที่เป็นต้นต้นเหตุแห่งขันธ์ให้ขันธ์มาประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วขันธ์แต่ละขันธ์ก็มาจากปัจจัยขันธ์เหล่านั้นก็ นะก็ใคร่ครวญทั้งที่เป็นอดีตเป็นอนาคตขันธ์เหล่านั้นคำว่าขันธ์เนี่ยก็เป็นธรรมชาติที่อันปัจจัยปรุงแต่ง ก็มาแบ่งว่าขันธ์ที่เป็นมหาภูตก็ไล่ไปตามสมุฏฐานนั้นๆไป ถ้าถ้าศึกษามาดีเราก็ค่อยๆมาทบทวนเนี่ยนะอ๋ออันนี้อย่างหนึ่งก่อนจะไปร่วมอย่างหนึ่งนะหลังจากร่วมแล้วก็เอาขันธ์เหล่านั้นมาทำปริญญาอีกรอบหนึ่งนะ ก็จะเห็นชัดขึ้นใช่ไหมทีนี้ถ้าเราฝึกแบบนี้บ่อยๆนะเราไปที่ไหนคิดไปก่อนละทั้งหมดเนี่ยคือการประชุมแห่งขันธ์อายตนะทั้งนั้นแหละ เสร็จแล้วพอประชุมเสร็จก็มาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ที่น่าจะมองในแง่การทำตี ทำปริญญาตั้งแต่ญาตะปริญญาเป็นต้นเนี่ยนะถ้าเราฝึกถ้าเริ่มเป็นอย่างนี้ปั๊บนะทวารตาก็บอกเออเนี่ยที่เห็นก็ขันธ์ประชุมกันมันจะระลึกได้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเพราะอะไรเพราะเราตั้งมนสิการไว้ตั้งแต่แรกแล้ว อย่างในการฝึกน้อมไปตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะทำให้มนสิการได้บ่อยถ้าไม่ฝึกเอาไว้ก่อนนะรอให้มันเออมีขันเห็นขัน มันจะอยู่ๆแล้วมันโผล่มาอย่างนี้ไหม โผล่มาจากไหนอะถ้าไม่เคยตั้งไว้ก่อนนะนะเหมือนกับอยู่ๆเห็นสมมติเราเห็นแล้วศีลเกิดขึ้นเลยอย่างเงี้ยนะเกิดไหมถ้าไม่สมาทานไว้ก่อนไม่มีเกิดหรอกถ้าไม่ตั้งใจไว้ก่อนเนี่ยไม่มีเพราะในโลกนี้อะนะทุกอย่างที่อยู่ๆแล้วผลุบขึ้นมาแบบไม่มีเหตุปัจจัย ไม่มีไอ้ปัจจัยอันนั้นคืออะไร ปัจจัยอันนั้นคือ การตั้งอัตตะสัมมาปณิธิซึ่งจะกล่าวอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งคาถาข้างล่างจะกล่าวอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าคาถาเนี่ยเอาอะไรมาเป็นวัดว่าเป็นคาถาก็คือเนี่ยถ้าเป็นย่อหน้าพิมพ์เนี่ยเขาจะให้เห็นนะ ว่ามันย่อหน้าทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังอ่ะตรงนั้นน่ะตัวดำๆใหญ่ๆหน่อยเรียกคาถา เพราะคำว่าผู้มีสติทุกเมื่อเนี่ยถ้าทำกิจด้วยสติหมั่นสมาทานหมั่นอธิษฐานหมั่นระลึกถึงหมั่นตั้งสติบ่อยๆเนี่ยสติก็สามารถที่จะ เกิดได้เนี่ยนะเกิดได้ แล้วก็หมั่นปรารภบ่อยๆคำว่าหลีกเว้นจากกามก็กล่าวหลีกสองอย่างนะหลีกด้วยสมถวิปัสสนาสมถวิปัสสนาที่บริบูรณ์เรียกว่ามรรค มรรคคืออะไรมรรคคือสมถวิปัสสนาที่ขนานคู่กัน เมื่อกี้สนทนากันว่าถามว่า สมถะกับวิปัสสนาเนี่ยองค์ธรรมมันแคบกว้างขนาดไหน สัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะเป็นวิปัสสนา เจตสิกที่เหลือทั้งหมดเป็นสมถะหมดเลย สติเจตสิกวิรติเจตสิกสัมวาวิริยะเจตสิกสมเอกคตาเจตสิกคำอยู่ในสมถะหมด พระในมิลินทปัญหาเนี่ยขยายถึงคำว่า สมถะวิปัสสนาเนี่ยสมสมถะคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเรียกว่าสมถะ วิปัสสนาคือสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะเป็นวิปัสสนาเนี่ยนะ อันสมถะวิปัสสนาอันนี้คู่กันในเมื่อไหร่นั่นเป็นมรรค เพราะองค์องค์องค์ธรรมทั้งแปดองค์เนี่ยประชุมกัน ปกตินะ เจตสิกทั่วๆไปเนี่ยไม่มีจิตดวงไหนที่มีวีรตีขึ้นสามเลย ไม่มี นะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะมาเกิดพร้อมกันขนาดนั้นไม่มีกุศลเนี่ยเจริญไปเถอะไม่มี เว้นไว้ที่สมถะวิปัสสนาเคียงคู่กันแล้วมันมาสัมพยุตกันพอดีเพราะปรับอินทรีย์ได้อย่างสม่ำเสมอเรียกว่าอินทรีย์นี่มีกิจอันเดียวกันเมื่อไหร่มันจึงจะเกิดการปรับตัวกันเมื่อนั้นเนี่ยนะถ้า ไม่ทอดทิ้งที่จะศึกษาปฏิสัมภิทามรรคก็เจอกันที่นั่นเนี่ยนะที่ปฏิสัมภิทามรรคว่ามีรสเดียวเอกรสะเนี่ยนะ คำว่าภาวนาหรือภาวนาเพราะอัตถะว่าอินทรีย์ทั้งหลายมีรสอันเดียวกันมีรสก็คือกิจเนี่ยนะกิจรสเนี่ยมีกิจเป็นอันเดียวกันในขณะที่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ เพราะถ้าไม่ฝึกน้อมอัธยาศัยตั้งอุปนิสัยไว้นะมรรคอยู่ๆมรรคเกิดไม่ได้ เนี่ยนะเหมือนกับว่าเราอยู่ๆกันอย่างนี้แล้วถามว่าอยู่ๆแล้วทองมันตกมาก้อนหนึ่งเท่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะถามจะเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเอาทุกคนเอาทองมารวมๆมาประชุมกันแล้วหลอมขึ้นมาอาจจะได้ก้อนเท่าอย่างที่ว่าแต่ถ้าอยู่ๆแล้วนั่งมันมาเองไม่มีทางฉันใดมรรคเนี่ยมียิ่งกว่าทองมาก เพราะถ้าไม่ตั้งอัธยาศัยตั้งปัจจัยตั้งอะไรไว้เยอะๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ฉะนั้นผู้ที่อบรมสติเนี่ยนะถ้าหมั่นเจริญบ่อยๆก็ตั้งเป็นการตั้งอัธยาศัยตรงนี้ยกสติขึ้นมาอย่างเดียวเนี่ยทำที่เหลือเท่ากับแสดงหมดแล้ว เพราะอะไรเพราะผู้ที่มีสติเนี่ยจะรู้ว่าตอนไหนเขาขาดอะไรลงไป สติเป็นเครื่องเช็คหมดเลยสมมติอย่างอินทรีย์ห้านะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยในสี่ในห้าประการนั้นสติเป็นตัวอย่างรู้ว่าตอนนี้ศรัทธาคุณน้อยไป ศรัทธามากแล้ว ตอนนี้เพียรมากเพียรน้อยตอนนี้ฟุ้งมากตอนนี้สงบตอนนี้ปัญญาเกิดมากปัญญาเกิดน้อยสติเป็นเครื่อง วินิจฉัยแล้วสติอันนั้นเอามาจากไหนอ่ะที่สามารถมาแยกแยะวินิจฉัยได้ สติอันนั้นมาจากความเป็นพหูสูตร เนี่ยนะสติเนี่ยอาศัยสติที่ระลึกถึงคำสอนได้ สติที่ระลึกถึงคำสอนน่ะเป็นตัวมา ตรวจสอบเพราะไม่งั้นเราตรวจเองมันจะเข้าข้างตัวเองหมดใช่ไหมอันนี้เราก็เยี่ยม อันนั้นก็แจ๋วอันนี้ก็ใช้ได้ดีหมดเลยนะแต่ว่ากิเลสเท่าเดิมเนี่ย เดี๋ยวเอาไหม ตรวจแล้วดีหมดเลยแต่ว่าโกรธเหมือนเดิมทุกอย่างนะ ให้เราเป็นพระอริยะโดยที่เราโกรธเท่าเดิมเอาไหม ไม่เอานะดีแล้วเข้าใจถูกแล้วของมาก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นหรอก คือสติที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาเนี่ยนะไม่สามารถทำกิจของสติได้อย่างแท้จริง เพราะสตินี้ธรรมชาติของเขาบอกว่าการรู้คติแห่งธรรมทั้งปวง เป็นกิจของสตินะ รู้คติแห่งธรรมทั้งปวงคำว่ารู้คติคือรู้คติว่ากุศลมีผลยังไง สติจะเกิดขึ้นรู้ว่านี้เป็นกุศลนี้เป็นอกุศลนี้เป็นธรรมะมีโทษนี้เป็นธรรมะไม่มีโทษนี้เป็นธรรมะฝ่ายดำนี้เป็นธรรมะฝ่ายขาวธรรมะนี้ให้ผลเป็นสุขธรรมะนี้ให้ผลเป็นทุกข์เป็นต้นเนี่ยอันนี้เป็นกิจของสติที่เข้าไป ไปรู้คติสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นคติอันนี้ต้อง สัมปยุตด้วยปัญญา ปัญญินทรีย์เนี่ยนะเดี๋ยวถามก็เอาให้ต่างกันนะตอบมีหลักมีฐานหน่อย แปดยี่หน้ายี่แปดถ้าจะเอาให้ให้ต่างๆกันเลยเป็นอันๆเนี่ยนะ หน้ายี่สิบแปดกล่าวว่าย่อหน้าเลย เพิ่งเห็นสัตทินรีที่ไหนที่โสตาปฏิยังฆธรรมสี่ประการ คือการถึงกระแสแห่งกุศลเนี่ยนะก็คือโสดาปฏิยังฆธรรมสี่ วิริยินทรีย์เห็นที่ไหนเห็นที่สัมมัปปธานสี่ สตินทรีย์เห็นที่ไหนที่สติปัฏฐานสี่ สมาธินทรีย์เห็นที่ไหนเห็นที่ฌานสี่ ปัญญินทรีย์เห็นที่ไหนเห็นที่ อริยสัจสี่ เนี่ยนะอันนี้แบบถ้าเอาแบบถึงเต็มพิกัดของแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะศรัทธาที่เต็มพิกัดต้องเป็นศรัทธาที่ในโสตาปฏิยังฆธรรมสี่ ถ้าวิริยะที่เต็มพิกัดต้องสัมมัปปธาน ถ้า สติที่เต็มของเขาก็ต้องเป็นในสติปัฏฐานสี่ถ้าเป็นสติที่เป็นถึงสูงสุดของเขาต้องเป็นฌาน ตัวปัญญาที่สูงจริงๆของเขาต้องเป็น รู้อริยสัจ แต่ถ้าก่อนหน้านั้นน่ะอยู่ที่การมนสิการอารมณ์อะไร เช่นถ้าเป็นก่อนหน้านี้ถ้ามนสิการคุณพระรัตนตรัยเมื่อไหร่ให้รู้ว่าสัตทินรีนำหน้า เมื่อใดที่มนสิการปรารภความเพียรทางกายและทางจิต อันนั้นอ่ะวิริยินทรีย์นำหน้าเมื่อใดที่ปรารภฐานคือกายเวทนาจิตธรรมเพื่อละวิปลาสอันนั้นเป็นกิจของสติอะไรที่เป็นไปเพื่อปรารภสมถะนิมิต นิมิตแห่งสมถะทั้งหลาย ที่เป็นสมถะสี่สิบมันนะอย่างใดอย่างหนึ่งอันนั้นเป็นไปกับ สมาธิ เมื่อใดที่ปรารภขันธ์ธาตุอายตนะเมื่อนั้นก็เป็น ปัญญาแต่ทุกอย่างนั้นจะมีทุกอย่างสัมปยุตร่วมกันหมดแหละ ทุกอย่างนั้นเช่นแม้แต่รักษาศีลก็มีญาณสัมปยุต เนี่ยนะทุกอย่างญาณสัมปยุตหมดแต่ทีนี้ว่าเอาเอาผู้ใดเป็นหลักเป็นใหญ่เนี่ยนะ ท่านใน ที่หนึ่งกล่าวถึงว่า อินทรีย์ห้าเนี่ยเหมือนกับ เพื่อนรักกันอยู่ห้าคนสี่คนแรกเป็นเหมือนกับ บุตรเศรษฐี คนที่ห้าเหมือนกับพระพระราชา พระราชานะปัญญาเหมือนกับพระราชา อินทรีย์ที่เหลือเหมือนกับพวกบุตรเศรษฐีบุตรที่ร่ำรวยกันมากเลยนะทั้งห้าคนเป็นเพื่อนกัน เมื่อใดที่เข้าบ้านคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลก็ไปทั้งห้าคนนั่นแหละ แต่บ้านคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งเป็นเจ้าภาพจะดูแลการประชุมทุกอย่าง นะเพราะอันนี้เหมือนกับศรัทธาเป็นใหญ่ มาถึงบ้านคนที่สองคนที่สองดูแลหมดอันนี้เหมือนกับวิริยะเป็นใหญ่ มาบ้านคนที่สามคนที่สามจะจัดการหมดอันนี้เป็นเหมือนกับ สติเป็นใหญ่บ้านคนที่สี่ อันนะเหมือนกับสมาธิสมาธิก็เป็นใหญ่พอถึงพระราชวัง พระราชาเป็นใหญ่เป็นคนจัดแจงงานทั้งหมดนั้นๆเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เข้าบ้านใครแต่ทั้งทั้งคู่เขาจะทำงานร่วมกัน เนี่ยนะทำงานร่วมกัน ก็ถึงบ้านใครนะถึงบ้านของศรัทธาพระราชาเป็นใหญ่ในบ้านนั้นก็ไม่เหมาะใช่ไหมใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะที่จะไปเอาเกี่ยวกับเรื่องในหมู่บ้านเขาในครอบครัวของเขาอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนะ ทีนี้ผู้ที่ละกามเนี่ยนะ คำว่าละกามนี่ละยังไงละกาม คำว่าละกามนี้แบ่งเป็นสองกลุ่มนะถ้าวัตถุกามละด้วยปริญญาสาม ถ้ากิเลสกามละด้วยปหานะ อย่างเดียว พันวัตถุกามเนี่ยปริญญากิจ กิเลสกามนี่ปหานกิจ การละวัตถุกามเนี่ยนะก็คือด้วยการเข้าไปรอบรู้อัสสาทะและอาทีนวะของวัตถุนั้นนะเรียกว่าละวัตถุกาม ส่วนกิเลสกามนี่ละด้วยอริยมรรคเนี่ยนะจึงจักละได้เด็ดขาดจริงๆแต่ว่าพื้นฐานเบื้องต้นธรรมดาทั่วๆไปก็คือการเข้าไปทำปริญญาใน วัตถุกาม จำเป็นไหมที่เราจะต้องเอาดอกไม้เนี่ยมาทำปริญญา จำเป็น เนี่ยนะเพราะอะไรเพราะดอกไม้เนี่ยก็มีอาสาทะอยู่ใช่ไหม เมื่อไหร่ได้รับดอกดอกไม้นะก็ชื่นใจ ดอกไม้อันเดียวกันถ้าเราหวังให้มันนานแล้วไม่เป็นอย่างที่หวังอะไร ก็เสียใจ หรือไม่บางคนก็บอกว่าตั้งความปรารถนาขอให้มีดอกไม้เช่นนี้เกิดตลอดไปแล้วมันไม่เกิดอะไรจะเกิดขึ้น ตั้งใจจะปลูกปลูกสวนให้มันออกดอกตลอดปีแล้วมันไม่ออกอะนะ ก็เดือดร้อนใจเพราะฉะนั้นวัตถุเหล่านั้นนั้นต้องเอามาทำ ปริญญาให้หมดทีนี้วัตถุใดถ้าทำปริญญาแล้วนะ ถ้าทำปริญญาไม่ดีพอจะเสียใจน้อยน้อยลง ถ้าทำปริญญาดีพอในสิ่งนั้นจะไม่เสียใจอีกเลย ถึงสิ่งนั้นจะอยู่หรือจะไปก็ไม่ต่างกัน ยกตัวอย่างว่าพระอรหันต์เนี่ยผู้ที่ทำปริญญาเสร็จแล้วนะ ท่านบอกว่าท่านไม่ยินดีในการดำรงชีวิตอยู่ก็ไม่ยินดีในการเสียชีวิตด้วย แต่จะเป็นคนที่รอความตายเหมือนคนทำงานเสร็จรอเวลาเลิกงาน หรือลูกจ้างทำงานรอเวลาเลิกเท่านั้นเอง คือก็ไม่เข้าไปยินดีไม่ได้เข้าไปยินร้ายอันนี้สำหรับผู้ที่ทำปริญญาเสร็จแล้วเนี่ยนะไม่เข้าไปมีฉันทราคะอะไรเลยสักอย่างเดียวในวัตถุกามในทุกชนิด เพราะอะไรเพราะว่าพระอรหันต์นะท่านมนสิการอารมณ์ไหนท่านก็เข้าสมาบัติได้ ถ้าเป็นผู้ที่พระอรหันต์ชำนาญจริงๆเลยนะ มนสิการไม่เที่ยงในอารมณ์ใดเนี่ยต่อจากนั้นเข้าสมาบัติได้สบายมากไม่ติดไม่คล้องเลยนะเขาเลยเรียกว่าพระอรหันต์ผู้ไปสู่ทิศที่ไม่เคยไป เพราะทุกอย่างท่านมนสิการแล้ว เข้าถึงพระนิพพานได้ ถ้าเราอ่ะนะปฏิสัมภิทามรรคกับวิชานี้จะต้องคู่กัน เพราะฉะนั้นถ้ามนสิการจักษุพระอรหันต์เข้าพระสมาบัติได้ไหม ได้ จักขุจักขุสมุทัยจักขุนิโรธจักขุนิโรธคามินีปฏิปทานะถ้ามองเห็นร่องรอยอันนี้จะรู้เลยว่าจะเข้าสมาบัติได้เกือบทุกอารมณ์ เนี่ยนะรูปรูปสมุทัยรูปนิโรธรูปนิโรธคามินีปฏิปทาเขาบอกว่าอารมณ์ทั่วๆไปเนี่ยนะพวกที่ได้ฌานมนสิการแล้วยังเข้าฌานได้เลย พวกอภิภายตนะทั้งหลายเนี่ยเห็นจะเป็นสีขาวสีเล็กสีใหญ่เข้าฌานได้หมดอ่ะ ถ้าถ้าชำนาญนะปารบสีขาวเมื่อไหร่ก็เข้าโอทาตกสิณ ปารบสีแดงที่ไหนก็เข้า โลหิตกสิณได้สบายๆ เนี่ยนะถ้าผู้ชำนาญแล้วฉันใดผู้ที่อบรมวิปัสสนาได้อย่างสูงสุดรับอารมณ์ใดก็เข้าสมาบัติได้เลย เนี่ยนะทีนี้อันนี้พูดถึงคนที่จบเลยนะว่าวิชาของเราที่เรียนเนี่ยต้องไปจบที่นั่น ก็เรียกว่า เหมือนกับอะไรนะของมาตอนนี้เหมือนกับไกด์พานะตอนนี้เรามาจากไหนจะไปไหนที่นั่นเป็นยังไงเนี่ยสองอย่างนี้มันต้องสัมพันธ์กันนะเราต้องมองบนมองล่างไว้ตลอด มองเบื้องต้นกับมองที่สุดต้องมองไว้คู่กันไม่งั้นเนี่ยพร้อมที่จะ ผิดทางได้เนี่ยนะ ข้อของเราไอ้ที่ถูกเนี่ยไม่ไม่ใช่อยู่ๆแล้วมันถูกนะถ้าพร้อมจะผิดอันนี้ธรรมดา เนี่ยนะถ้าถูกเนี่ยเป็นเรื่องยากมากถ้าผิดนะถือว่าเป็นเรื่องปกติจริงๆนั้นกิเลสกามละด้วยปหานะปริญญา ถ้าวัตถุกามถ้ากล่าวให้ตรงอีกในหนึ่งนะละด้วยญาตกตีรณปริญญา กิเลสกามละด้วยปหานะปริญญา เพราะวัตถุกามเนี่ยนะพิจารณายังไงในที่สุดของเขาคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เป็น อนัตตาใช่ไหมเหมือน ไอ้คำว่าไม่เที่ยงนี้หมายความว่าอย่างสมมติถ้าเราจะพิจารณา รถคันหนึ่งว่าไม่เที่ยงเราจะพิจารณายังไง ล้อมันหมุนทุกรอบแล้วมันเกิดดับเกิดดับ หรือว่าสีในนั้นมันเกิดดับเกิดดับหรือว่าพิจารณายังไงที่จะเห็นรถเกิดดับ เขาก็คือชั้นแรกเลยเขามองอายุการใช้งาน รถคันนี้อายุใช้งานเท่าไหร่ ว่าถ้าถ้าเขาบอกว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึงเราต้องจอดสนิทแน่เนี่ยนะกี่ปีอย่างเงี้ยนะ อันนี้ต้องคำนวณก่อนใช่ไหมในความเบื้องต้น ใช้งานได้ไม่เกินสมมติว่าโอ้โหอย่างดีถนอมมากสามสิบปีเลยเต็มที่เต็มพิกัด นะใครใช้ถึงสี่สิบปีนี่ก็ก็ขับเคลื่อนด้วยสนิมหมดแล้วนะ อ่าสักสามสี่สิบปีเนี่ยเต็มที่แล้วว่างั้นเถอะถ้าใช้ไม่ดีกว่านั้นอีก อายุการใช้งานมันก็ลดลงลดลงลดลงมาจนละเอียดถ้าไม่เติมน้ำมันให้อะไรจะเกิด ถ้าจากตั้งแต่นี้ไปจะไม่เปลี่ยนดอกยางให้อีกเลยเนี่ยนะรถคันนี้จะใช้อีกนานเท่าไหร่เป็นต้นเนี่ยนะเราก็จะพิจารณาไปตามนั้นจะเห็นสภาพของรถที่ไม่ได้มีความ มั่นคงเลยแต่ถ้าเราจะไปนั่งดูธรรมดาแบบคิดเขาเรียกว่าลืมตาหลับตาทำปริบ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 ดูเฉยๆเนี่ยนะมันจะไปเห็นอะไรอนิจจังสักอย่างไม่เห็นอยู่แล้วมันก็มองตั้งแต่เบื้องต้นถึงที่สุดของสิ่งนั้นเพราะในการพิจารณาอนิจจังทั้งหลายโดยทั่วไปเขาบอกว่า เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปเกิดนี่หมายถึงชาติเสื่อมหมายถึง มรณะ แล้วค่อยๆย่อลงมาย่อลงมาเล็กๆนะจนถึงว่าเหลือในสมุฏฐานต่างๆก็ก็จะเข้าใจในความไม่เที่ยงเป็นต้นเนี่ยมากขึ้นเมื่อเรามีความเข้าใจแบบนั้นมากๆเนี่ยนะ กิเลสทั้งหลายที่ไปสำคัญในวัตถุกามว่ายั่งยืนก็หมดไปใช่ไหม เพราะว่าทุกอย่างมันมีอายุการใช้งานอย่างดอกไม้เนี่ยสมมติถ้าอยู่ในร่มกี่วัน ถ้าตากแดดกี่วัน จะเฉาในที่สุดนะมาบีบกรอบเลยไม่ต่างจาก อะไรดอกใบไม้ทั่วทั่วทั่วไปจะไม่มีความต่างกันเลยในที่สุดก็เอาไปเป็น เป็นปุ๋ยตามเดิมเนี่ยนะก็ลักษณะนี้เราจะเห็นว่ามีเบื้องต้น แล้วก็มีที่สุดเมื่อสิ่งที่มีเบื้องต้นและที่สุดควรหรือที่เราจะเข้าไปสำคัญว่านั่นเป็นเรา อ่ะนะหรือสำคัญว่านั่นของเรา ในสิ่งที่ ที่ต้องที่มีการมาแล้วก็มีการจากเนี่ยนะก็จะไม่สำคัญ นั้นผู้ที่สามารถละ เอ่อขอไปผู้ที่สามารถกำหนดรู้วัตถุกามแล้วละกิเลสกามได้เขาจะข้ามโอคะ สี่ในทุกอารมณ์ ข้ามโอคะสี่ในทุกอารมณ์ ถามว่าข้ามยังไงโอคะสี่ในทุกอารมณ์คือมีสีเป็นอารมณ์แล้วไม่มีกามโมคะทิโถคะภโวคะอวิโชคะ ได้ยินเสียงเป็นอารมณ์แล้วไม่มีโอคะสี่รู้กลิ่นเป็นอารมณ์แล้วไม่มีโอคะสี่อย่างนี้จึงจะเรียกว่าคนข้ามจริง เนี่ยนะผู้ข้ามได้จริง ก็ไม่ต่างอะไรจากอายตนะ บัพพะในสติปัฏฐานนะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องข้ามจากอารมณ์เนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็กล่าวว่าโอคะเกิดยังไงถ้าจะละโอคะละได้ยังไง มันผู้ที่ละโอคะได้อย่างนี้ก็ เป็นผู้ที่วิทน้ำออกจากเรือ กายนี้หนักด้วยอำนาจของกิเลสนั้นถ้าผู้ที่ไม่มีฉันทราคะตัดฉันทราคะกิเลสได้ทั้งหมดก็ถึงฝั่ง ฝั่งเนี่ยนะคืออะไรเขาเขาเปรียบเทียบนะว่าฝั่งนี้ฝั่งโน้นแล้วก็มีน้ำขั้นอยู่อันนี้อุปมานะ ฝั่งนี้คืออะไร คืออุปาทานขันธ์ห้า คือคือสกายะคืออุปาทานขันธ์ห้าฝั่งโน้นคืออสังขตธาตุธาตุที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง แล้วมันมีน้ำขั้นอยู่เนี่ยคืออะไร คือโอคะสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราทั้งหลายจะยินดีในอสังขตธาตุง่ายๆ เพราะว่าโอคะมันท่วมฝั่งนี้ไปเรื่อยเลยนะกามโมคะบ้างทิฏโถคะบ้างอวิชโชคะบ้าง ถ้ากามโมคะละได้เออ เอาเอาแบบสูงสุดเลยนะเอาถ้าจะละอวิชโชคะเนี่ยรู้อะไร อวิชชาไม่รู้อะไรก่อนนะสิ่งที่เราจะฝึกคิดอย่างนี้ก่อน อวิชชาไม่รู้อะไร ไม่รู้อริยสัจ ไม่รู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถ้าวิชาต้องรู้ อริยสัจ แล้วถ้าเปรียบเทียบทั่วๆไปเนี่ยเห็นสียังไงเป็นเห็นอริยสัจเห็นยังไงไม่เห็นเป็น อริยสัจ อย่างน้อยที่สุดก็น่าจะเออถ้าแบบจำอะไรไม่ได้แล้วนึกถึงเจริญพุทธานุสติก็ได้บทว่าสัมมาสัมพุทโธนะรูปรูปสมุทัยรูปนิโรธรูปนิโรธคามินีปฏิปทาก็ยังดีนึกถึงอย่างนี้ก็บอกไอ้การที่ไปแทงตลอดในสิ่งนั้นได้อันนั้นเป็น วิชาตรงกันข้ามกับสิ่งนี้เป็น อวิชชาทีนี้ถ้าเราจะฝึกให้เจริญยังไงจึงจะละอวิชชาได้ก็คือคิดอริยสัจให้มากๆนั่นเอง พระองค์ก็บอกว่าถ้าจะคิดให้คิดอริยสัจถ้าจะตรึกให้ตรึก อริยสัจถ้าจะพูดให้พูด อริยสัจอีกนั่นแหละในใน สัจจะสังยุตนะมหสังยุตตนิกายมหาวารวรรคบอกเลยถ้าจะตรึกตรึกอริยสัจถ้าจะคิดคิดอริยสัจถ้าจะพูดพูดอริยสัจ ถ้าจะเพียรก็เพียรเพื่อรู้อริยสัจอีกอยู่ดีเพราะว่าการรู้อริยสัจเนี่ยมีคุณมากเพราะถึงฝั่งนะถ้าเปรียบเทียบฝั่งสกายะนะ หมายถึงอุปาทานขันธ์ห้าเนี่ยมีภัยอะไรมั่งอยู่ในขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามีภัยอะไรบ้างนะภัยเขาบอกว่าภัยของขันธ์ห้านะมันแบ่งเป็นภพก่อนภัยที่ยังอยู่ในนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน มนุษย์ ไอการเกิดในภพเบื้องล่างๆก็ทุกเต็มทีแล้วใช่ไหมนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานถ้าเทียบมนุษย์ก็ดีกว่าทีนี้เอามนุษย์ละมีภัยยังไงภัยตั้งแต่ยังลงสู่ครรภ์มารดา ตอนนี้อย่างปัญหาในยุคนี้ก็บอกว่า ถ้าแม่เป็นเอดส์แล้วลูกจะทำยังไง กระทู้เขาถามอย่างเงี้ยนะ เราแก้ยังไงเอา นะถ้าลูกคนนั้นเป็นเราด้วยอย่างนี้จะว่าไงคนนี้เอา เกิดมาแม่ก็เป็นเอดส์พ่อก็ตายไปแล้วอย่างนี้นะ ทีนี้ แล้วแม่จะบริหารครรภ์ยุ่งยากขนาดไหน ถ้าคลอดออกมาแล้วจะไปดื่มนมที่ไหนอย่างเงี้ยนะแล้วจะไปเรียนหนังสือที่ไหน จะไปประกอบอาชีพยังไงจะไปมีที่ดินทำมาหากินต่อไปยังไงจะไปอยู่ยังไงในโลกเนี่ย จะไปใช้ชีวิตในประเทศไหนซึ่งแต่ละสายแต่ละสายเนี่ยตำรานี่ท่วมหัวทั้งนั้นเลย มีท่านหนึ่งเขาจบปริญญาโทเขาบอกว่าโหผมอ่านหนังสือมาเป็นคันรถแล้วเขาว่างั้น แต่ของคนที่อ่านหนังสือพิมพ์มากกว่านั้น หลายคันปิกอัพเลยนะหนังสือพิมพ์เนี่ยถ้ารับวันหนึ่งหลายฉบับด้วยนะมาเก็บกอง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 กันเนี่ยโอ้หนักมากนะ จะต้องมาอ่านทีนี้ที่อ่านทั้งหมดนี่ชวนะทั้งหมดใช่ไหม ชวนะนะมีผลไหม มีนะให้เป็นผลเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นะอกุศลตลอดดีกันนะโอ้แย่เลยอ่ะ ดีตรงไหนขันธ์ห้าว่างั้นนะไม่น่าปรารถนาไม่น่าชื่นชมทีนี้พอเกิดมาอีกบุญหนักสักใหญ่มีบุญมากคนมีบุญนะทำบาปได้เยอะกว่าเพื่อน คนมีบุญฆ่าไม่ผิดกฎหมายอย่างเงี้ย ใช่ไหม คนมีบุญลักทรัพย์โดยที่ไม่มีโทษด้วยไม่มีโทษกฎหมายมารองรับนะสมมติถ้าโจรกระจอกไปลักเนี่ยเดี๋ยวเข้าคุกแล้ว ถ้าเป็นพระราชาโบราณสั่งยึดทรัพย์อ่ะ ไม่มีโทษเนี่ยนะเพราะนั้นก็คือคนกระจอกไม่สามารถทำบาปได้เยอะๆนะ มันก็สามารถทำบาปได้มากบานเลย ถ้าเกิดมาแล้วมีบุญหนักสักใหญ่เป็นเจ้าศาสดาคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะ พูดอะไรเขาเชื่อหมดเลยอ่ะทำไงกันนี่ ไปเกิดครูทั้งหกสมมุตินะไปเราไปเป็นศาสดาในสมัยนั้นเองเลยนะจะว่าไง แล้วก็แย่เลยนะเพราะนี่คือแม้กระทั่งอุปาทานขันธ์ห้ามันมีโทษอย่างนี้แหละ มันมันมีภัยรอบด้านอยู่ในตัวแต่ฟังคืออสังคตะเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าเรารู้แล้วปัญหามันเกิดจากว่าโอคะสี่นี่มันขั้นเอาไว้ รู้ยังไงละกามโมคะ ตรงๆก็ตัณหาละด้วยสมถะใช่ไหม ทิฏโถคะ คือทิฏฐิคือความเข้าใจผิดในขันธ์ห้าทิฏโถคะนะคือความเข้าใจผิดในขันธ์ห้าภโวคะคือการตั้งความปรารถนาเพื่อให้มี ขันธ์ห้าภโวคะภพอ่ะนะปรารถนาภพอ่ะ ส่วนอวิชโชคะคือไม่รู้ว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์ นี้เหตุแห่งทุกข์คือตัณหาที่ยินดีในขันธ์ห้านั่นแหละ เป็นเหตุแห่งทุกข์ถ้าขันธ์ห้าและเหตุแห่งขันธ์ห้าไม่เป็นไปเป็นความดับทุกข์ ข้อปฏิบัติคือสัมมาทิฏฐิที่ไปเห็นอริยสัจเป็นต้นนั่นแหละเป็นข้อปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เนี่ยนะเพราะฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติได้ตามนั้นจึงจะเรียกว่าข้ามโอคะสี่ได้เนี่ยนะ